ค่ะหนูชื่อนายณภัทรยศารวัฒน์นะคะ ชื่อเล่นวายุค่ะ รับผิดชอบดูแลแบรนด์ของทัณฑสถานหญิงนครราชสีมานะคะ ขออนุญาตแชร์หน้าจอค่ะ อันนี้ขึ้นไหมคะ
ขึ้นค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ก็แบรนด์ของ ทัณฑสถานหญิงนครราชสีมาก็จะเป็นชื่อเรือนเสน่ห์ยวนนะคะ แต่ว่า จากที่ได้ทราบมาแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนต่อจากนี้อยู่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คืออันที่ทำส่งไปก่อนนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ ของที่นี่ทำเนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากผ้าค่ะ ผ้าทอ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมที่ทำแพคเกจจิ้งมานะคะ ก็จะเลือกเป็น กระเป๋าผ้าสิ้นยวนเนาะ แล้วก็มีผ้าขาวม้า แล้วก็มีหมอนอิงค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นโลโก้นะคะ โลโก้นี้ก็คือ ก็ตอนแรกเนี่ยต้องการ ยกความเป็นแบบว่า ผ้าสิ้นยวนของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เพราะว่ามันมีแค่เฉพาะที่โคราชเนาะ แล้วก็มีสโลแกนว่าเติมเสน่ห์คุณด้วยผ้าไทยค่ะ แต่ว่าหลังจากนี้ก็อาจจะปรับเปลี่ยนเพราะว่า ใน แบรนด์เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ผ้าหลากหลายค่ะ ไม่ได้มีแค่ผ้าสิ้นยวนค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์กับสีที่ใช้นะคะ ซึ่งฟอนต์กับสีเนี่ยลงตัวแล้ว ก็คือจะมี โลโก้ที่ ใช้กับ พื้นหลังสีขาวกับพื้นหลังสีเข้มค่ะ แล้วก็ฟอนต์นี้ก็จะเป็นฟอนต์ถูกลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็ โทนสีก็จะ มีเป็น3สีเนาะ คือน้ำเงินสีออกน้ำตาล แล้วก็สีออกครีมครีมค่ะ ก็จะทำให้แบรนด์เนี่ยมันดูมีความหรูหราขึ้นมานิดนึงอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของแพคเกจจิ้งที่ทำเนี่ยจะเน้นเป็นการ เป็นแท็กเป็นสติกเกอร์ที่สามารถนำไปใช้กับผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายค่ะ เพราะว่า มันผ้ามันก็สามารถทำเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายได้มากขึ้น ก็อาจจะแบบว่ามีสินค้าใหม่ๆมาได้เนาะ ก็เลยจะเน้นเป็นแบบนี้เอาไว้ใช้ได้กับ หลายๆสินค้า ก็จะมีเป็นแบบว่าแท็กวงกลมที่สามารถด้านหลังเนี่ยก็จะมีคอนแทค เบอร์ติดต่อ แล้วก็สามารถเขียนชื่อสินค้าเขียนราคาได้ค่ะ แล้วก็แท็กสี่เหลี่ยม แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นแท็กผ้าที่เอาไว้เย็บติดกับกระเป๋าอะค่ะ แล้วก็จะมีสายคาดเนาะ ก็อาจจะแบบว่าใช้กับผ้าที่เป็นผืนเอามาม้วน แล้วก็ใช้สายคาดเนี้ยคาดค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สติกเกอร์สี่เหลี่ยม เผื่อว่าจะเอาไปแปะบนซองพลาสติกค่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์เอาไว้คาดฝากล่อง สมมติว่าเราเอาผ้าไปใส่บรรจุในกล่องอันเนี้ยค่ะ ก็สามารถเอาสติกเกอร์ตัวเนี้ยไปคาดได้ สุดท้ายก็จะเป็นแท็กติดบนถุงของหมอนอิงค่ะ อันนี้ก็คือว่าตอนแรกเนี่ยเห็นว่าตอนที่แพ็คหมอนใช่ไหมคะจะใช้ตรงแถบด้านบนที่แบบติดกับถุงพลาสติกอ่ะเป็นผ้าเลยแต่หนูคิดว่าแบบผ้าตรงนั้นอ่ะมัน ไม่ได้นำไปใช้ต่อแล้วมันก็การที่จะทอผ้าออกมาได้เนี่ยมันก็ใช้เวลาก็เลยคิดว่าใช้เป็น แท็กกระดาษเป็นแบบว่าแท็กติดถุงที่เป็นกระดาษดีกว่าแล้วค่อยเอาริบบิ้นร้อยเอาดีกว่าค่ะจะได้ไม่สิ้นเปลืองด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะคะ ก็ของหนูก็มีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะทางเรือนจำมีคำถามไหมคะ อีกรอบหนึ่ง
ค่ะสวัสดีค่ะทัณฑสถานหญิงนครราชสีมานะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เหมือนกับที่น้องอ่ะวายุได้พูดเกริ่นไปรอบแรกว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงโลโก้นะคะเหมือนที่ เรือนจำเราจะผลิต จะทอผ้าเองหลากหลายไม่ว่าจะเป็นผ้าทอแล้วก็ผ้าสิ้นยวนทางผู้ใหญ่ก็เลยจะเปลี่ยนโลโก้เหมือนแบบเป็นเรือนหญิงโคราชเพื่อให้ครอบคลุมไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อื
จะไม่ได้เน้นแค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็เลยเดี๋ยวคุยกับน้องวายุว่าเดี๋ยวจะมีนอกรอบว่าอาจจะได้ปรึกษาน้องวายุในเรื่องของโลโก้
ม
น้องน้องก็น่ารักมากค่ะให้คำปรึกษาทุกอย่างแล้วก็ ติดตามถามไถ่พี่ๆตลอดในเรื่องของแพคเกจจิ้งแล้วก็การทำนะคะ ก็ทางโคราชเราก็กำลังปรับปรุงและแก้ไขแพคเกจจิ้งค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ พี่ตุ่มเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอะไรก็สามารถไลน์มาได้ตลอดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะแล้วไอ้ตรงเปลี่ยนโลโก้นี่คือ
ถามนิดนึงนะคะ
confirm ว่าเปลี่ยนแน่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็ตั้งชื่อใหม่แล้วใช่ไหมคะ
เปลี่ยนแค่คำพูดค่ะว่าเป็น
แต่ว่าตัวโลโก้
ตัวโลโก้ก็เดี๋ยวให้น้องน้อง
ยังเหมือนเดิม
จะขอร้องน้องวายุเปลี่ยนให้เหมือนเดิมอะค่ะ
ฟอนต์อะไรพวกนี้
อ๋อ
ฟอนต์
ได้ค่ะ
รูปแบบเหมือนเดิม
ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ไม่แน่ใจว่าไอ้โลแท็กหลายๆอันที่น้องทำให้อะค่ะอาจารย์จากทัณฑสถานหญิงราชสีมานะคะ
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่า ในบางชิ้นของที่น้องออกแบบให้มันจะไม่ได้มีรายละเอียดเบอร์ติดต่อใช่ไหมอาจารย์ อันนี้ไม่แน่ใจอะค่ะพอดีเมื่อกี้ดูคร่าวๆเหมือนจะไม่มีจริงๆน่าอันนี้มองเฉยๆนะคะว่าน่าจะแบบใส่เบอร์โทรไปของทุกแท็กผลิตภัณฑ์ดีหรือเปล่าเผื่อถ้าเกิดใครได้รับไปจะได้รู้ว่าจะติดต่อกลับที่ไหนอะค่ะ
อ๋อได้เลยค่ะ
ค่ะ นะคะคิดว่ามันน่าจะมีพื้นที่ที่จะสามารถเพิ่มไปอีกนิดนึงว่าผลิตภัณฑ์จากเรือนจำของอาจารย์นะคะทัณฑสถานโคราชนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ต่อนะคะ ไปนะคะ